สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้คัดบอนสีมาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะคะ บอนสีของเราเป็นไม้สวยๆคัดหน้ามาให้อยู่ในกระถางไซส์ขนาด หก นิ้วไซส์ล้นๆเลยค่ะ เน้นเป็นไม้ที่สร้างหัวมีหัวแล้วนะคะ บางต้นคุ้มค่ามาก มีหัวใหญ่ที่สามารถเอาไปผ่าทำจำนวนได้ ท่านไหนสนใจสั่งซื้อสแกนที่ คิว อาร์ Code มุมซ้ายล่างเพื่อแอดไลน์หรือแอดไลน์จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด สอง แปด สาม มาได้เลยนะคะ ไม้ของเราแพ็คจัดส่งลงกล่องให้อย่างดีค่ะ ในรอบนี้จัดส่งให้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ มีค่าส่ง หนึ่งถึงสี่ ต้นที่ หกสิบ บาท เรามีโปรโมชั่นหากลูกค้าต้องการความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ มีโปรสั่งซื้อ ห้า ต้น ฟรีค่าจัดส่งค่ะ ของบ้านสวนอันดาเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เราต้องชี้แจงเรื่องค่าขนส่งทุกครั้ง ทางไปรษณีย์เขาจะมีโปรส่วนลดค่าขนส่ง แต่ทางบ้านสวนอันดาเราไม่ได้รับโปรส่วนลดตรงนี้นะคะ ค่าส่งจริงจะแพงมาก หนึ่งถึงสี่ ต้นที่เราเก็บลูกค้าแค่ หกสิบ บาทเนี่ย ค่าส่งจริงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ โปร ห้า ต้นที่เราทำส่งฟรี ค่าส่งจริงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย บาท แล้วแต่ขนาดแล้วก็ฟอร์มไม้ด้วย ขอลูกค้าที่เข้าใจตรงนี้เนาะ เพราะว่าทางบ้านสวนอันดาแพ็คไปให้อย่างดีค่ะ อุปกรณ์การแพ็ค save ไม้ไปให้อย่างดีที่สุดค่ะ ก็จะมีเรื่องค่าอุปกรณ์ตรงนี้ด้วย กล่องลังเทปกาวพวกนี้ค่ะ เราก็จะมีใยสังเคราะห์เนาะ กรณีซื้อ ห้า ต้นเนี่ยค่ะ หนูจะแพ็คแยกเป็น สอง กล่องให้ เพราะว่าเฉลี่ยน้ำหนักดินนะคะ เพราะว่าในนั้นนะเนาะ คือดินน่ะน้ำหนักมันมาก เวลาขนส่งโยนหรือกระแทกแบบเนี้ย ต่อให้เราแพ็คไปดีขนาดไหน เขาไม่ได้อุ้มของเราไปแค่กล่องเดียวนะคะ กล่องมันก็จะอัดกันอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม save ของเราไปให้อย่างดีที่สุดค่ะ บอนสีเป็นไม้ใบในระหว่างการขนส่ง จะมีใบเหลืองเฉาเอียงเอ็นหาแสงหรือทิ้งใบบ้างนะคะ กรณีที่เป็นไม้ด่างเน้นย้ำนะคะ จะมีใบช้ำน้ำหรือขอบใบไหม้ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของการขนส่งไม้ด่างอยู่แล้วนะคะ เมื่อท่านได้รับไม้แล้วก็ให้แกะรอแกะในช่วงค่ำๆนะคะ แล้วก็ราดน้ำให้ชุ่มพักในร่มประมาณ สองสาม วันให้ไม้ฟื้นตัวตั้งตรง อย่าลืมค้ำก้านนะคะ อุปกรณ์เหลือใช้อะไรก็ได้ค่ะ ค้ำประคองทรงให้เขาไว้เพื่อลดการทิ้งใบ พอไม้ฟื้นแล้วก็ค่อยเอาออกมารับแดด แดดในที่นี้คือต้องผ่านสแลนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นร่มไม้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไปวางกลางแดดโดยตรงนะคะ บอนเขาจะสีซีดแล้วก็ค่อยๆทิ้งใบลงนะท่านไหนที่อยากได้ไม้หน้าสวยเต็มฟอร์มสร้างหัวแล้ว เลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ได้สบายก็ลองมาเปิดใจแวะมาอุดหนุนกับทางบ้านสวนอันดาดูนะคะ ซื้อที่อื่นเล็กๆ ลองมาซื้อไซส์ใหญ่ดูบ้าง เริ่มต้นแรกกันที่มณีจันทร์ค่ะ เป็นไม้ด่างกัดสีนะคะ ต้นนี้ค่ะเป็นไม้ใบไทยสวยมากค่ะ พื้นใบสีเขียวจะกัดสีเปลี่ยนเป็นชมพูชมพูเข้มขึ้นเงาเลยค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่ยังกางใบไม่เต็มที่นะคะ นี่เปิดมาหน้าด่างเหลืองสวยเลย ไม้ตัวนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ดี แล้วก็เป็นไม้ที่สวยมากค่ะมณีจันทร์ต้นไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ เอียงกระถางหกนิ้วให้ดูเลยดูความสูงขึ้นไปนะคะ ขวามือจะแนบตัวอย่างให้ถ้าต้นไหนหาทันนะ มณีจันทร์ให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ Heartbeat ค่ะ ไม้กัดสีสวยจากพื้นใบเขียว เขาจะกัดสีพื้นใบเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อน แล้วก็ขึ้นเม็ดสีชมพูมานะคะ เดินเส้นกระดูกเขียวสวยค่ะ แล้วก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ทรงใบสวยเหมือนรูปหัวใจเลยค่ะ ไซส์ใหญ่มากนะคะ เป็นแม่พันธุ์ได้เลย นี่เป็นขนาดด้านข้างหลอดใหม่มาแล้วด้วยค่ะ ให้ราคา Heartbeat กระถางนี้เอาไปที่ สองร้อยสามสิบ บาท เดี๋ยวหนูเทียบกระถางให้ดูนะคะ ไม้เราอยู่ในกระถาง หก นิ้ว ถ้าเราสวมเปลี่ยนขึ้นกระถางไซส์ สิบ นิ้วที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูขนาดกันนะคะ ซึ่ง หก นิ้วนี่มันก็ไม่เล็กแล้วเนาะ นี่ค่ะ ถ้าสวมเปลี่ยนขึ้นกระถาง สิบ นิ้ว เราจะเห็นฟอร์มไม้แบบนี้นะคะ ใหญ่ แล้วก็เป็นแม่พันธุ์ได้เลย ในราคา สองร้อยสามสิบ บาท ถือว่าคุ้มมากค่ะ เวลาเลือกซื้อออนไลน์ อย่าลืมดูขนาดฟอร์มไม้แล้วก็กระถางด้วยนะคะ สีกาญจนาภิเษกเจนสองค่ะ เป็นไม้หน้าด่างป้ายนะคะ ต้นนี้ค่ะ พื้นใบเขาก็จะมีหลากสีนะคะ จะมีชมพูเหลืองส้มเข้ามา พื้นจะกัดเม็ดพร่าสีขาวขึ้นยิ่งแก่นะคะ เม็ดขาวก็จะยิ่งขึ้นมากเท่านั้นนะคะ ป้ายเขียวหลอดใหม่มาแล้วด้วยค่ะ ขวามือเป็นตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวพอพ้นฤดูหนาวหน้าเขาจะสว่างขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้ราคาสีกาญจนาภิเษกที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ รัตนรุ่งโรจน์ค่ะ ไม้ด่างใบไทยสวยอีกหนึ่งต้นค่ะ ต้นนี้นะคะ พื้นใบเขียว ด่างขาว ด่างเหลือง ด่างมิ้นท์ เม็ดชมพูค่ะ จะเป็นเม็ดลอยนะคะ จะเข้มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ออกชมพูม่วงเลย ใบนี้ชักยอดสั้นเพราะว่าช่วงหนาวจัดเนาะ แต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ หลอดใหม่มาแล้วค่ะ ด่างสวยมากด้วยค่ะ ต้นไซส์ใหญ่นะ รัตนรุ่งโรจน์ให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เป็นไม้สวย แม้ว่าจะเป็นไม้ด่างก็เลี้ยงนอกตู้ได้ดีค่ะ พรไอ้ไข่ค่ะ ไม้ใบกลมสวยมากค่ะ ต้นนี้นะคะ ดูรายละเอียดกันนะคะ ใกล้ๆ พื้นใบจากชมพูถ้ารับแดดมากจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมสีแดงค่ะ นี่นะ ตรงนี้เรียกว่าหูนะคะ เขาจะบิดชิดกันแบบนี้เลยค่ะ ฟอร์มสวยมาก พรไอ้ไข่ให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นไม้ก้านใหญ่ใบหนาแข็งแรงค่ะ ใครยังไม่มีก็เก็บเลี้ยงได้เลยค่ะ ต้นนี้ ทองวิเศษค่ะ ไม้ป้ายสวยอีกหนึ่งต้นนะคะ เป็นไม้พื้นใบเขียวจะค่อยๆเปลี่ยนสีนะคะ สีพื้นใบจะออกขาวหรือเทา แล้วก็จะมีความป้าย ป้ายสีเหลืองที่ปลายใบนะคะ ไม้ตัวนี้ก้านแข็งแรงมากค่ะ ดูก้านได้เลยนะคะ เอียงขนาดด้านข้างให้ดู ทองวิเศษกระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ยังเป็นไม้ใหม่อยู่นะคะ ต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ดหน้าแผลงค่ะ ต้นนี้ค่ะ เป็นพื้นเขียว แล้วก็กัดสีเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้าด่างด้วยนะคะ เวลาที่รับแสงเนี่ยค่ะ ใบเขาจะขึ้นเงาเลยนี่นะคะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ใบเงาสวยมาก แล้วก็จะแดงแป๊ดเลยค่ะ เมืองเกาะเกร็ดหน้าแผลงให้ที่ สองร้อย บาทค่ะ ดูขนาดด้านข้างนะคะ ไม้มีหัวแล้วนะคะ ท่านไหนชื่นชอบหน้าแผลงนะคะ สวยด้วยค่ะ เก็บไปเลี้ยงดูได้เลยค่ะต้นนี้ แม่ฟ้าหลวงค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะ ต้นนี้อายุปีหนึ่งแล้วนะ นี่ค่ะ ด่างนะคะ ฤดูหนาวสีเขาก็จะเข้มๆผิดเพี้ยนไปหน่อยนะคะ ใบนี้จะเป็นด่างเหลืองส้มค่ะ นี่ดูรายละเอียดใบนะคะ ริ้วลายขึ้นแบบนี้คือไม้ที่เขามีอายุนะคะ ใบเขาจะไม่เรียบสังเกตได้เลยนะคะ แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขนาดไซส์ด้านข้างค่ะ พอพ้นฤดูหนาวสีไม้นะคะ หน้าไม้จะสว่างสดใสขึ้นกว่านี้นะคะ ท่านไหนหาไม้หน้าสวยๆเก็บไปได้เลย ไม้กัดสีค่ะ ปีกหงส์ค่ะ ปีกหงส์เป็นไม้พื้นใบสีเขียวกัดสีก่อนนะคะ ตรงกลางค่ะ นี่เลย จะขึ้นเป็นสีแดงก่อนนะคะ ขอบใบเว้นขาวไว้แบบนี้ เดี๋ยวจะขึ้นสีนะคะ เป็นเหลืองชมพูเข้ามา แก่เต็มที่นะคะ จะออกเหลืองทองเลย ต้นนี้เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะ จะยิ่งกัดสีสวยแล้วก็เลี้ยงรวมกอสวยมากค่ะ ต้นไซส์ใหญ่ ปีกหงส์ให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างที่ขึ้นให้ดูเลยนะคะ ทองทาราค่ะ หนึ่งในไม้ป้าย พื้นเหลือง ป้าย สีเขียว แล้วก็จะมีเม็ดสีแดง เม็ดใหญ่นะคะ จะมีการกัดสีด้วยนะคะ ขึ้นสีแดงๆแบบนี้ที่บริเวณพื้นใบ แล้วก็ความป้ายเข้าสีแดงน้ำตาลนะคะ อันนี้จะออกหน้าแผลงนะ แต่ว่าสวยเลยค่ะ หน้าสวยสว่าง ทองทารากระถางนี้ให้ที่ สองร้อย บาทค่ะ เป็นไซส์ใหญ่ เอาไปเลี้ยงทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ ไม้ถือว่าหน้าสวยมากค่ะ องค์หญิงทอฝันค่ะ กอนี้ค่ะ เป็นไม้ป้ายนะคะ ต้นนี้พื้นแดง ป้ายสีขาว แล้วก็กัดสีด้วย สีขาวหรือบางทีจะออกสีเงินเงินนะ ในความป้ายจะกัดสีเป็นชมพูแป๋นหรือว่าชมพูอมสีแดงขึ้นมานะคะ ยิ่งเปิดใบใหม่ หน้ายิ่งสว่างมากยิ่งขึ้น กอนี้คุ้มมากค่ะ มีสี่ต้นในหนึ่งกระถางนะคะ เราจะยิ่งเปิดหน้าป้ายมามากยิ่งขึ้น เนี่ยค่ะ กอแน่นๆใหญ่เลย องค์หญิงทอฝันกอนี้ให้ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้สบายมากค่ะ ไม้ป้ายค่ะ ผีตาโขนค่ะ ไม้ทรงใบแปลกแล้วก็ป้ายสวยค่ะ ต้นนี้ เขียวป้ายสีแดงนะคะ มีแข้งสวยด้วยหลอดใหม่มานะคะ ป้ายสวยทุกใบค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่ก้านใบแข็งแรงมากค่ะ ตรงโคนเขานะคะจะใหญ่แน่นเลย ให้ราคาผีตาโขนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ขนาดไซส์ด้านข้างนะคะ ไม้ไม่เล็กนะ เอาไปสามารถอัพไซส์เปลี่ยนขึ้นกระถางไซส์สิบนิ้วได้เลยค่ะ หนึ่งเดียวในจักรวาลมีแบ่งสองต้นนะคะ เป็นไม้กัดสีสวยมากค่ะ จากพื้นใบสีเขียว เขาจะเปลี่ยนกัดสีเป็นพื้นใบสีแดง แล้วก็ขึ้นเม็ดสีขาวอีกทีนึง เดินเส้นกระดูกเขียวแบบนี้นะคะ จะเข้มมากขึ้นเรื่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีดำเลย ไซส์ใหญ่ค่ะ เอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาลให้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กระถางที่สองค่ะ ก็อายุไม้เท่ากันนะคะ สวยงามเท่าๆกันเลยค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ขนาดไซส์ไม้เท่ากัน ให้ราคากระถางที่สองก็ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ที่แข็งแรงมากๆ เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากเช่นกันนะคะ ท่านไหนชื่นชอบหรือว่ายังไม่มีก็เก็บเลี้ยงได้เลยนะคะ กิตติมาศเจ็ดจีราค่ะ ไม้ป้าย พื้นใบสีขาวป้ายสีเขียว แล้วก็จะมีกัดเม็ดสีแดงหรือสีชมพูขึ้นที่พื้นใบด้วย เริ่มกัดจากตรงสะดือขึ้นมาก่อนนะคะ เลี้ยงรับแสงมากต้นนี้จะยิ่งกัดสีได้ไวค่ะ ไซส์ใหญ่มีหัวเราด้วย กิตติมาศเจ็ดจีราให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ขวามือเป็นตัวอย่างนะคะ การกัดสีของเขา ใครชื่นชอบก็เก็บเลี้ยงดูได้เลยค่ะ ชายชนค่ะ วันนี้มีแบ่งสองกอนะคะ เป็นไม้ข้ามปีทั้งคู่ค่ะเป็นสายพันธุ์ที่แดงลงก้าน ป้ายสวย สวยทุกใบค่ะ แดงสดด้วยนะคะ ดูรายละเอียดได้เลย กระถางที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่หนึ่งต้น แล้วก็มีหน่อใหญ่อีกหนึ่งหน่อ ต้นนี้ก็หัวใหญ่นะคะ ไม้ปีกว่าเช่นกันค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นไม้ป้ายที่สวยมากเลยค่ะ ขนาดดูตรงโคนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีหัวใหญ่ที่สามารถเอาไปผ่าทำจำนวนได้แล้ว ชายชนกระถางที่หนึ่งนะคะ กอนี้ให้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะใครเลี้ยงไม้ไม่โตนะคะ ชายชนที่สายพันธุ์แดงลงก้านเนี่ย เป็นไม้ที่ค่อนข้างโตช้านะ ก็เอาใหญ่ๆไปดูแลได้เลยค่ะ กระถางที่สองค่ะ กอใหญ่ขึ้นมากว่ากันมากนะคะ อันนี้มีต้นแม่หนึ่งแล้วก็หน่ออีกสามค่ะ ใบหนาแข็งแรงมากนะคะ เพราะว่าไม้ข้ามปีเนี่ย ใบเขาก็จะกร้านขึ้นนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้ไม้ยิ่งขึ้น ป้ายสวยทุกใบเลยค่ะ ชายชนกอใหญ่นี้นะคะ ให้ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะใครอยากได้เป็นกอมาเก็บไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเนาะ เพราะว่าบางทีค่ะ ไม้เล็กๆเนี่ยค่ะ ที่เขายังไม่มีหัวหรือว่าหัวเล็กๆเนี่ย บางทีเราเลี้ยงไปอาจจะสะดุดหรือว่าไม่โตก็ได้ เอาใหญ่ๆไปนะคะ คุ้มค่าลูกค้าเลยค่ะ ก็ทางบ้านสวนอันดาเลี้ยงมาเนิ่นนานนะคะ กว่าจะขึ้นกอจากหนึ่งต้น แตกหน่อขึ้นมาได้ขนาดนี้ เอาไปก็ up size เปลี่ยนขึ้นกระถางไซส์เกินสิบนิ้วได้เลยนะคะ พักไม้ก่อนนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ ค่อยทำการ up size ใหญ่ให้เขานะ กระถางถัดมาเจ้าจันเพนค่ะ เป็นไม้ป้ายนะคะ ป้ายสวยทุกใบเลย ดูความป้ายนะคะ เหลือง พื้นใบเขาไม่ใช่แค่สีเขียวอย่างเดียวนะคะ จะเปลี่ยนกัดสีเป็นสีแดงด้วย มีเม็ดที่พื้นใบแบบนี้ค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ป้ายสวยทุกใบ ใบขึ้นเงามันเลยค่ะ ก้านหนาแข็งแรงมากค่ะ เจ้าจันเพนให้ที่สองร้อยบาทค่ะ เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะคะ เอาไป up size เปลี่ยนขึ้นทำแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ หนุมานเผาลงกาค่ะ ต้นอาจารย์เสริมเป็นไม้กัดสีนะคะ พื้นใบสีแดง กัดสีที่พื้นใบเป็นสีดำเหมือนเขม่าไฟนะคะ เลี้ยงรับแดดรับแสงมากได้เลยค่ะ ต้นนี้ใบจะขึ้นเงาเลยค่ะ เป็นแดงตัดดำ ต้นนี้ไซส์ใหญ่มากๆ ดูจากขนาดใบได้เลยนะคะ แล้วก็การกัดสีของเขา หนุมานเผาลงกาค่ะ ขนาดไซส์ด้านข้างใหญ่มาก ให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ไม้ค่อนข้างแข็งแรงค่ะต้นนี้ เขียวเหนี่ยวซับค่ะ ไม้ป้ายสวยอีกหนึ่งต้นค่ะ ใครที่มีรัศมีจันทร์เก็บเขียวเหนี่ยวซับไปด้วยนะคะ ต้นนี้ก้านแล้วก็ใบหนาแข็งแรงมากค่ะ ป้ายสวยบริเวณพื้นใบเขานะคะ เขาจะกัดสีด้วย ต้นนี้จะออกเป็นหน้าส้มๆนะคะ ใบหนาแข็งแรงมากดูริ้วลายขึ้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่สะดือค่ะ จะกัดสีสวยเลยค่ะ ต้นไซส์ใหญ่เอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ เขียวเหนี่ยวซับให้ที่ สองร้อยหกสิบ บาท up size ก็แนะนำกระถางประมาณสักไซส์สิบนิ้วได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นไม้หน้าสวยอีกหนึ่งต้นก้านใบแข็งแรงค่ะ ใครยังไม่มีก็แนะนำได้เลย นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ กัดสีเปลี่ยนเป็นส้มอมสีแดงเลยค่ะ ปีศาจแดงหน้าแผลงค่ะ ต้นนี้หรือจะเรียกว่าธิดาลูซิเฟอร์นะคะ นี่ค่ะ เข้าสีมานะคะ สีสวยครบเลย เหลืองส้ม ชมพูขาว มิ้นท์ค่ะ พื้นใบเขียวก็จะเหลือน้อยแล้วนะ นี่ค่ะ ด่างสวยทุกใบเลยค่ะ ปีศาจแดงหน้าแผลงกระถางนี้ค่ะ ให้ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ รอพ้นฤดูหนาวนะ สีเขาจะสว่าง สวยให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ ไม้เหลืองค่ะ ต้นนี้ค่ะ บอนกาบนะคะ มีชื่อว่าจตุรเทพค่ะ ไม้พื้นใบสีเหลืองกัดสีบริเวณไส้สะดือนะคะ นี่ค่ะ ลายสีเดินเส้นกระดูกแดงชัดแบบนี้เลยค่ะ ต้นขนาดไซส์ใหญ่นะคะ ไม้เหลืองเป็นไม้โตช้าค่ะ กว่าจะได้ไซส์นี้ จตุรเทพให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ กระถางต่อมาค่ะ ไม้ป้ายค่ะ เจ้าล้านช้างค่ะ ต้นนี้เป็นไม้เก่านะ ทำยากมากค่ะ พื้นใบสีชมพูป้ายสีเขียว และเขาจะมีเม็ดสีออกขาวๆบริเวณที่พื้นใบด้วยนะคะ นี่นะ อันนี้เลี้ยงรับแสงหรือว่านอกตู้ได้ดีมากค่ะ เจ้าล้านช้างกระถางนี้ค่ะ ให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ขนาดด้านข้างนะคะ ก้านแดงๆสวยๆเลยค่ะ ท่านไหนชื่นชอบก็เก็บได้เลยนะ มณีล้อมเพชรหน้าแผลงค่ะ ต้นนี้ค่ะ เป็นไม้พื้นใบสีเขียวด่างจะเป็นด่างขาว ด่างเหลือง ด่างมิ้นท์ ต้นนี้จะกัดพื้นสีชมพูด้วยนะคะ บริเวณสะดือค่ะ แดงแป๊ดเลยค่ะ ยิ่งแก่ยิ่งสวยค่ะ นี่นะ พื้นใบจะกัดเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ ต้นไซส์ใหญ่ใหญ่มากนะคะ มีหัวแล้วด้วย ดูขนาดด้านข้างค่ะ มณีล้อมเพชรหน้าแผลงให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ ไม้ด่าง ทำไม่ได้ด่างทุกต้นนะคะ ได้ด่างสวยๆมาแล้วเก็บได้เลย รัดสุลต่านค่ะ ด่างสวยเลยค่ะ พอพ้นฤดูหนาวนะคะ สีนี่ดูความด่างของเขานะคะ จะเปิดเป็นชมพูแดง ต้นนี้จะติดหน้าป้ายด้วยนะคะ เข้าป้ายเขียว เขียวอ่อน เขียวสว่างค่ะ สีสันด่างสวยมาครบเลยนะคะ ใบใหม่ค่ะ เปิดมาสวยมากค่ะ หน้าแดงชัดเลยค่ะ รัดสุลต่านให้ที่ สามร้อยยี่สิบ บาท ขวามือค่ะ เป็นตัวอย่างต้นแม่ของเขานะคะ ผ่านมาจากต้นนี้เลย สังเกตว่าเขาจะติดหน้าป้ายมาเหมือนกันค่ะ ก้องธรณีค่ะ ไม้สวยมากค่ะ ต้นนี้ค่ะ เป็นไม้หน้าด่างป้ายนะคะ สีสันสวย มีเริ่มกัดสีแดงขึ้นมาแล้วนะคะ ยิ่งเลี้ยงรับแสงมากจะยิ่งแดงได้ไวค่ะ กระดูกเขานะคะ จะเป็นชมพูแดงแบบนี้เดินเส้นแบบนี้นะคะ ทำให้ใบเขาหนาแล้วก็แข็งแรงมาก เป็นไม้ฟอร์มสวยก้านใบแข็งแรงค่ะ ก้องธรณีให้ที่ สามร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เป็นไม้สวยอีกหนึ่งต้นที่แนะนำเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ริมนภาค่ะ ไม้ด่างกัดสีค่ะ ต้นนี้เขาจะไล่สีนะคะ เขาจะเริ่มจากด่างขาวก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นชมพูอ่อน และกัดสีเป็นชมพูแก่ขึ้นมานะคะ หรือว่าบางทีกัดไปทางสีแดงเลย ใบหนาแข็งแรงมากนี่นะคะ เดี๋ยวใบเขาก็จะเริ่มกัดสี บางใบนะคะ เปิดมาก็จะเข้าเหลืองส้มมานะคะ ขวามือเป็นตัวอย่างแม่พันธุ์นะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ริมนภากระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะณเมืองนนท์ค่ะ ไม้ด่างหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นพื้นชมพูค่ะ ด่างขาว ด่างเหลือง ด่างมิ้นท์ จะมีเม็ดสีชมพูบริเวณพื้นใบด้วย นี่เป็นใบใหม่นะคะ ยังกางใบไม่เต็มที่ ได้ต้นไซส์ใหญ่แล้วก็หน้าสวยด่างทุกใบเลยค่ะ ณเมืองนนท์ให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ไม้ด่างไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ดีแล้วค่ะ ทองจันทร์ค่ะ ต้นนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ พื้นเขียวค่ะ ป้ายสีเหลืองพื้นใบเขาจะกัดสีด้วยนะคะ เป็นออกสีแดงนะ แล้วก็จะมีเม็ด เม็ดชมพู จะขึ้นเป็นเม็ดลอยค่ะ ก้านแข็งแรงตั้งตรงใบหนาขึ้นเงา ทองจันทร์กระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้เป็นไซส์ใหญ่หน้าสวยๆเลยค่ะ เทราปตีค่ะ ไม้กัดสีแล้วก็จะเข้าเป็นด่างเปรอะขึ้นสีขาวนะคะ เหมือนลายเมฆเลย ในกระถางนี้นะคะ มีทั้งหมดสองต้นนะคะ ได้ไปเป็นกอเลยค่ะสีจะยิ่งเข้มสวยมากยิ่งขึ้น ดูสีสันนะคะ ขอบใบขึ้นน้ำตาลพื้น กัดสีแดงแล้วก็จะเดี่ยวจะเข้าสีขาวมานะคะ เทราปตีให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ ก็สวยๆเลยนะคะ ขวามือเป็นตัวอย่างนะคะ การไล่กัดสีของเขา เมื่อกัดสีเต็มจะยิ่งสวยมากค่ะ ออปติมัสค่ะ ไม้ป้ายสวยมากๆเลยค่ะ พื้นใบนะคะจะเป็นเหลืองแดงส้มมาผสมกัน ความป้ายนะคะ ขึ้นขอบใบแบบนี้ป้ายสีเขียวแจ่มชัดมากค่ะ ถ้าเลี้ยงรับแสงมากนะคะ สีจะสว่างมากกว่านี้เลย ออปติมัสกระถางนี้ค่ะ ให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หลอดใหม่มาแล้วด้วยนะคะ ถือว่าเป็นไม้หน้าสวยอีกหนึ่งต้นเลยค่ะ พระรักษาค่ะ ไม้กัดสีสวยมากๆค่ะ พื้นใบเขานะคะ จะมีสีเขียวเราไล่กัดสีเปลี่ยนเป็นสีชมพูแดง บริเวณกระดูกค่ะ จะเข้มดำนูนมากค่ะ ต้นนี้เมื่อโตเต็มฟอร์มนะคะ ก้านแข็งแรงใบหนาขึ้นเงามากค่ะ เลี้ยงจริงๆไม่ต้องค้ำก้านนะคะ อันนี้หนูค้ำเพื่อจัดฟอร์มในการถ่ายคลิปเฉยๆ ขวามือเป็นตัวอย่างค่ะ เวลากัดสีเต็มสวยมาก พระรักษาให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ไม้ป้ายค่ะ ทองเศรษฐีสวยมากค่ะ ต้นนี้เป็นไม้ยุบไปนะคะ ข้ามปีแล้วค่ะ มีหัวแล้ว เราก็มาฟอร์มขึ้นใหม่นะคะ เป็นไม้พื้นเหลือง ป้ายขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นแดงอมส้มมาแบบนี้เลยค่ะ ผสมสีสวยมากค่ะ เป็นไม้ใบแข็งหนาค่ะ ใบจะขึ้นเงาเลยเลี้ยงดีๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก้านก็ใหญ่แข็งแรงด้วยค่ะ ทองเศรษฐีกระถางนี้ค่ะ เอาไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ยิ่งเลี้ยงรับแสงมากจะขึ้นหน้าส้มแดงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ ด่างต้องมนค่ะ สวยมากค่ะ ท่านไหนชื่นชอบเก็บได้เลยนะคะ ต้นนี้เป็นไม้หัวเล็กค่ะ ผ่ามาได้น้อยมาก นี้นะคะ รายละเอียดจากพื้นใบเป็นสีเขียวๆอ่อนๆนะ จะค่อยๆไล่เปลี่ยนสีขึ้นมานี่ค่ะ ไล่เฉดขึ้นมาแบบนี้เลย เป็นสีเหมือนนมเย็นเลยค่ะ เราก็จะเข้าเป็นด่างลายปลาคาร์ฟขึ้นมานะคะ เม็ดแดงๆขึ้นมาแบบนี้คือไม้ที่เขามีอายุแล้วนะคะ เป็นไม้ฟอร์มคอมแพค สวยค่ะ ให้ราคาด่างต้องมนกระถางนี้ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ ไม้อายุมากแล้วนะคะ สามเกลอค่ะ ไม้ป้าย ใบกลมสวยค่ะ พื้นใบขาว ความป้ายก็จะเป็นสีเหลือง เหลืองจะสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ มีเม็ดแดงบริเวณพื้นใบด้วย เส้นกระดูกเขานะคะ จะเดินเส้นเป็นสองสีนะ บริเวณที่เป็นสีเหลืองก็จะได้กระดูกเหลือง บริเวณสีขาวจะได้กระดูกสีเขียวสวยมากๆค่ะ ขวามือค่ะ เป็นตัวอย่างต้นแม่ของเขา สามเกลอกระถางนี้ค่ะ ให้ที่ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ถือว่าเป็นไม้สวย สีสันสบายตาอีกต้นหนึ่งเลย เลกาซี่ค่ะ ไม้ป้ายสวย พื้นใบสีแดง ป้ายสีเขียวค่ะ กว่าจะป้ายขึ้นสีเขียวเนี่ย เขาจะเป็นป้ายขาว แล้วก็ไล่เฉดสีขึ้นมาก่อนนะคะ จนสีเข้มแบบนี้เลย ริ้วลายขึ้นแบบนี้นะคะ ไม้ข้ามปีนะ ไม้ได้อายุมีอายุค่ะ ใบหนาแข็งแรงมากๆ แล้วก็เป็นไม้ฟอร์มสวย ฟอร์มคอมแพคจะเป็นพุ่มเลยนะคะ ป้ายทุกใบ เลกาซี่ค่ะ กระถางนี้ให้ที่ สองร้อย บาทค่ะ ขอราคาตามอายุของไม้นะคะ เพราะว่าเลี้ยงนานมากค่ะ แล้วก็ฟอร์มใหญ่ฟูล้นกระถางแบบนี้เลย ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าไม้บางต้นกว่าจะเลี้ยงโตขนาดนี้ใช้เวลานานมากค่ะ กระถางถัดมาเทพศิรินค่ะ ไม้ป้ายสวยอีกหนึ่งต้นค่ะ พื้นใบเหลืองป้ายสีเขียว แล้วก็จะมีขึ้นเม็ดด้วยนะคะ เม็ดสีชมพูที่เห็นค่ะ ถ้าเลี้ยงรับแสงมากจะขึ้นเป็นออกสีม่วงๆเลยค่ะ สีสันจะตัดกันมาก สะดือจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ถือว่าป้ายสวยทุกใบ แล้วก็ได้ไซส์ใหญ่ ต้นนี้เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ค่ะ เทพศิรินให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ก้านเขาจะใหญ่นะคะ ทำให้เขามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครชอบนะคะ สีเหลืองตัดเขียวเก็บได้เลยค่ะ เศรษฐีปีฉลูค่ะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ทำแม่พันธุ์ได้เลย แล้วก็หน้าด่างสวยๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นด่างชมพูขาวเหลืองมาผสมกัน บางใบก็จะขึ้นสีส้มๆ หลอดใหม่มาแล้ว ด่างแน่นอนค่ะ เศรษฐีปีฉลูกระถางนี้ให้ที่ ส องร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย เอาไปก็รอ up size เปลี่ยนกระถางใหญ่นะคะ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนนะ พักให้ไม้เขาปรับสภาพก่อนนะคะ กระถางต่อมาค่ะ เก้าทับค่ะ สวยมากค่ะ เป็นไม้ด่างป้ายกัดสีครบในต้นเดียวกันเลย แล้วก็ต้นนี้ด่างสวยทุกใบบริเวณพื้นใบที่เราเห็นเนี่ยค่ะ จะกัดสีเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิง แล้วก็จะให้เห็นความป้าย สีเหลือง ด่างขาว ด่างมิ้นท์มาผสมกันแบบนี้ ใบใหม่ยังกางใบไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่ากัดสีมาสวย แล้วก็ขึ้นป้ายเหลืองชัดเจนมากค่ะ ฟอร์มสวยด้วยค่ะ ต้นนี้ ขนาดไซส์ด้านข้างค่ะ เก้าทับ กระถางนี้ให้ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท ขอราคาความสวยนะคะ เพราะว่าสวยๆแบบนี้ผ่ามาไม่ได้ทุกต้นเลยค่ะ เป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากค่ะ จะยิ่งกัดสีได้ไวด้วย บอนสีทุกต้นนะคะ เมื่อมีการเคลื่อนย้ายหรือว่าการขนส่งจะมีการปรับสภาพนะคะ รัศมีเงินค่ะ ไม้ป้ายสวยอีกหนึ่งต้นค่ะ ป้ายเขียวสวยมาก แล้วก็จะมีเม็ดขาวๆบริเวณพื้นใบด้วย พื้นใบจะกัดสีเป็นสีชมพู ถ้าเลี้ยงนี่ค่ะ ได้แสงมากขึ้นนะคะ จะยิ่งกัดสีได้ไว ต้นนี้เขาจะเป็นไม้ที่แตกหน่อเป็นกอได้ไวมากๆค่ะ รัศมีเงินกระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท รากเดินทะลุกระถางรับประกันว่าไม้มีหัวค่ะ ท่านไหนชื่นชอบก็เก็บไปได้เลยนะคะ บอนสีมีหลากหลายชนิดให้เลือกเก็บนะคะ ก็เก็บไปตามกำลังทรัพย์ก่อนได้เลยค่ะ หน้าไม้คัดมาให้มีเฉพาะตามที่ลงในคลิปนะคะ ราคาแตกต่างกันไปเนาะ บางต้นไม้ชื่อเดียวกันราคาก็จะแตกต่างกัน เพราะว่าความสวยเป็นตัวกำหนดราคาของเขานั่นเองค่ะ แม่ค้าลงคลิปจะแจ้งรายละเอียดไม้ชื่อราคาไว้ให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าไม่สะดวกไปถ่ายรูปให้ใหม่นะคะ แม่ค้ามีงานประจำเนาะ บางทีมันจะไม่สะดวกค่ะ กว่าจะได้ขายกันอย่างเงี้ย ท่านไหนต้องการสั่งซื้อให้โทรมาหรือไลน์มานะคะ เพราะว่าบางทีคอมเมนต์ใต้คลิปอ่ะมันมีความเสี่ยงนะ คอมเมนต์ทักทายกันได้ แต่ว่าบางท่านอ่ะจะให้ที่อยู่เบอร์โทรรายละเอียด บางทีมันจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่นะคะ เราก็ป้องกันแล้วก็ save ลูกค้าให้อย่างดีที่สุด หากต้องการจริงๆก็โทรเข้ามานะคะ เราไม่ได้รับฝากไม้นะคะ เพราะว่าพื้นที่บ้านมีค่อนข้างจำกัดนะคะ ก็จะมีเฉพาะไม้ที่นำมาลงแบ่งปันให้เท่านั้นนะคะ พื้นที่จัดเก็บมีน้อยมาก
สำหรับวันนี้มีไม้สวยๆมาแบ่งปันให้เท่านี้นะคะ ไว้มีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านค่ะ